สวัสดีครับผมเทพบอลนะครับจากช่อง YouTube นะครับเทพบอลฟอร์ด Channel นะฮะผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ชมนะครับ เจ้ากระบะเรนเจอร์ตัวท็อปของค่าย Ford นะครับผมจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับผมจะเป็นรุ่น Wildtrak นะฮะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นกับอีก สี่พัน บาทนะครับมีสีพิเศษนะครับจะเป็นสีเหลืองกับสีส้มนะครับที่เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นนะครับแล้วก็ชุดแต่งกันนะครับต้องบอกกันเลยนะครับว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้ากับอีก ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ถือว่ากำลังนี่คือแบบ ขับเคลื่อนได้ทั้งแบบ สี่คูณสอง นะครับแล้วก็ สี่คูณสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดกระจังข้างหน้านะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับจากกระจังหน้าที่เป็นแบบรังผึ้งธรรมดาเนาะตัวนี้จัดเป็นกระจังหน้างานของ Raptor วี หก ให้นะฮะฟอนต์ตรงนี้ลูกค้าระบุสีได้นะครับว่าจะได้เป็นฟอนต์สีอะไรนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวกันชนนะฮะตัวนี้ติดตั้งเป็นกันชนของ Armando ให้นะครับผมมีไฟสปอตไลท์สองด้านข้างให้แล้วก็มีห่วงนะครับเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้นะครับช่วย safety คุณลูกค้าได้นะครับตรงนี้เป็นกันชนเหล็กเนาะแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆเลย นะครับ ไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ Performance นะครับ แอล อี ดี นะครับเป็น Matrix แอล อี ดี แล้วนะครับผม เปิดปิดนะครับออโต้นะครับผมแล้วก็ปรับความสูงต่ำนะครับแบบออโต้ด้วยนะครับเป็นทรง C-Clamp นะครับมีไฟ daylight วิ่งกลางวันให้ด้านข้าง นะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับข้างบนนะครับติดสกู๊ปนะครับจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะฮะแล้วก็ โลโก้นะครับจะเป็นรูปม้านะครับสีคู่กับตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูชุดแต่งด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านข้างอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับตรงนี้ซุ้มล้อนะครับจัด เป็นแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะฮะแล้วก็แม็กยางนะครับตรงนี้แม็ก ใช้เป็นแม็กของออฟโรดอเมริกานะครับขอบ ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตลบอีก สี่สิบสี่นะครับมีความยื่นออกมาจากตัวรถนิดนึงนะฮะแล้วก็ใส่ยางนะครับยางจะเป็นยางของคอลิดนะครับผมหน้ายางสามสิบสามเนาะก็จะดูอวบดูอ้วนนะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับผมเราทำข้างล่างเสร็จนะครับเราก็ต้องทำแผงในส่วนของตัวปีกนกนะครับเปลี่ยน องศาของปีกนกใหม่ ปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับสีแดงตรงนี้นะครับเป็นของ Profender นะแล้วก็ เปลี่ยนโช้คตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่าช่วยอ่าทำให้รถนะครับมีความ smooth นะครับมากยิ่งขึ้น นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างกระจกมองข้างนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับผมมีไฟส่องด้านข้างเวลาเปิดปิดประตูรถนะครับก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับคันนี้ยังไม่ติดตั้งฟิล์มนะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับข้างบนนะครับมีราวหลังคาให้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือแหลกหลังคานะครับจะเป็นของ Armando ด้วยเหมือนกัน นะครับ บันไดข้างนะครับถอดจากของเดิมนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับใส่เป็นบันไดเหล็กนะครับงานของ Armando ด้วยเหมือนกัน นะครับผมแบบนี้เลยนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็บรรทุกรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ชุด sport bar นะครับตัวนี้ถอดของเดิมออกนะครับ ใส่เป็นของ Armando ด้วยเหมือนกันนะครับรอบคันเลยนะฮะแบบนี้เลยดีไซน์แบบนี้หล่อๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระบะท้ายนะครับ มีที่ปีนเหยียบขึ้นให้แบบนี้เลย นะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ matrix ด้วยเหมือนกัน matrix แอล อี ดี นะครับ จะจะเป็นคล้ายๆกับสีรมดำนะครับ แบบนี้สวยๆ นะครับ มีสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ ความเป็น Wildtrak ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีตรงนี้บอกนะครับว่าวิ่ง สี่คูณสี่ เนาะ นะครับ มีกล้องมองมองหลังให้นะครับผม แล้วก็รวมถึงตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มีทั้งเซ็นเซอร์ข้างหน้า เซ็นเซอร์หลังเลย รอบทั้งคันเลยนะครับ เรามาดูชุดในส่วนของตัวแผงกันชนท้ายนะครับ เป็นงานของ Armando นะครับ มีห่วงโอเมก้านะครับ เอาไว้ลากเอาไว้จูงนะครับ แล้วก็ยังติดตั้งในส่วนเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบสไตล์การแต่งรถนะครับของเทพบอลฟอร์ดนะครับก็สามารถโทรหาผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สี่ นะครับ ยินดีนะครับ บริการลูกค้าทุกท่านเลยไม่ว่าลูกค้าจะทำงานทำงานอาชีพไหนนะครับ ผมก็มีแคมเปญรองรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเทพบอลฟอร์ดนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ